ไหนเรามาดูกันซิว่าวันนี้นะคะจักรวาลมีอะไรอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะหมอออมเองจ้านะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นตัวกลางสื่อสารนะคะ ระหว่างจักรวาลถึงเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้จักรวาลอยากจะบอกอะไรนะคะใบแรกเลยนะคะ Say you're sorry นะคะ จงเอ่ยคำขอโทษน่านะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้ตัวเนาะว่าเฮ้ยเราเคยทำให้ใครบางคนหลายๆคนหรือใครก็ตามนะคะ เอ่อทำให้เขาเสียใจทำให้เขาผิดหวัง ไปทำอะไรกระทบกระทั่งใครเขาบ้างหรือเปล่า ไปทำอะไรไม่ดีกับใครเขาบ้างหรือเปล่านะคะ ลองซิลองไปบอกขอโทษดูนะคะ เอ่อไม่ว่าเราจะผิดหรือไม่ผิดนะ แต่เราอาจจะรู้ว่ารู้ว่าเอ๊ะมันก็ตรงนั้นฉันก็มีส่วนไม่ดี ตรงนี้ฉันก็มีส่วนไม่ดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยนะคะ ลองดูซิว่าเอ่อเราจะเอ่ยคำขอโทษได้ไหมนะคะเนี่ยมันเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งนะ การที่เราแบบขอโทษหรือว่าการที่เราจะไปพูดในเชิงที่ว่าเออเรารู้สึกผิด เรารู้ตัวว่าเราผิดนะหรืออะไรเงี้ยนะคะ เออมันอาจจะเป็นกาวใจเป็นยาใจหรือเปล่านะคะ เอ่อคนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะคะ มีปีจอปีหมานะคะ ปีจอปีสุนัขปีหมาหรือว่าน้องแมวก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของปีขานได้นะคะ ปีขานปีเสือ นะคะ ปีเอ่อจอปีสุนัขปีหมา นะคะ เนาะแล้วก็ด้วยสีสันขอเป็นธาตุไฟแล้วกันนะโดดเด่นนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอาจักรวาลบอกว่า ให้เอ่ยคำขอโทษหรือแสดงความรู้สึกผิดนะคะ อะไรบางอย่างเนาะ แล้วอะไรอ่าหลังจากนั้นให้สังเกตได้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอย่างที่อมบอกอะ เมื่อเราแสดงความรู้สึกผิดหรือเอ่ยคำขอโทษแล้วเนี่ย เป็นกาวใจเป็นยาใจชั้นดีเป็นพลังงานดีๆนะคะ ให้ให้สังเกตได้เลยว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะเนาะเหมือนผีเสื้อที่เขาบินโบยบินขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ นะคะเอามองว่านะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก และชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ นะคะอ่าลองขอโทษดูอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นเหมือนคำอวยพรเลยนะคะ อ่าจะได้รับพรได้รับสิ่งดีๆนะคะ ใบที่สามนะคะ ให้สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะสำหรับใบนี้อาจจะหมายถึงว่าก่อนที่เรานะคะจะไปแสดงความรู้สึกผิดกับใคร หรือก่อนที่เราจะไปขอโทษใครลองสูดหายใจเข้าลึกๆก็ได้นะ ถ้าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วฉันก็แบบ อย่างที่บอกเนาะมนุษย์เราทุกคนก็จะมีความแบบมีอีโก้อัตตาตัวตนมนุษย์ทุกคนเป็นค่ะนะคะ หมอออมก็มีทุกคนมี เพราะนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองเออนะก็สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปบอกขอโทษใคร ก่อนที่เราจะไปแสดงความรู้สึกผิดกับใครสักคนหนึ่งลองสูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ และอีกนัยยะหนึ่งออมมองว่า บางทีการที่เพื่อนๆอยู่กับปัจจุบันเนาะเนี่ยอยู่กับสิ่งที่มีอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่กับลมหายใจของตัวเราเองนะคะส่วนหนึ่งน่าจะช่วยลดทอนนะคะลดทอนการที่เราอาจจะไปทำอะไรกระทบกระทั่งใครไปทำอะไรที่ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีได้ด้วยเช่นกันนะเออการที่เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจอยู่กับสิ่งที่มีที่เป็นนะช่วยลดลดการที่เราจะไปทำให้คนอื่นเสียใจหรือทำผิดกับคนอื่นด้วยนะคะเอามองว่านะคะอีกนัยยะหนึ่งนะคะการสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะอยากให้เพื่อนๆนั้น เหมือนกับหลังจากที่เราได้แสดงความรู้สึกออกไปแล้วนะคะหลังจากที่เราได้ขอโทษนะคะแสดงความรู้สึกเสียใจไปแล้วนะคะ การที่เราเอ่อเหมือนกับอยู่กับลมหายใจอ่ะเราอาจจะสังเกตเห็นได้ชัดขึ้นไงว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตฉันจริงๆนะเออมันมันมีคำอวยพรมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตฉันจริงๆนะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะทำสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้ยังไงอะว่าว่าเออหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะคะเอ่อขอโทษแล้วแสดงความรู้สึกเสียใจแล้วแสดงความรู้สึกผิดไปแล้วมันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราก็คือการที่เราสูดลมหายใจเข้าลึกๆและอยู่กับตัวเองเราจะได้เห็นไง ว่าเออเนี่ยมันมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นจริงๆไหมมันมีอะไรบางอย่างนะคะที่เป็นเหมือนกับชีวิตดีขึ้นความรู้สึกดีขึ้นบรรยากาศดีขึ้น นะคะหรือว่ามีพรอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะก็จะต้องนิ่ง <laughs> เพื่อที่เราจะสังเกตเห็นไงนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตแบบโลดโผนหน่อยไม่ค่อยมีสติสมาธิใช่ไหม เราอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยก็พูดขอโทษไปแล้วก็แสดงความรู้สึกไปแล้วก็เอ่อ อะไรอะแสดงความรู้สึกผิดไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลยแม้อะไรเงี้ยแต่บางทีอะเรายังนิ่งไม่พอก็ได้ที่จะสังเกตไงบางทีมันอาจจะเป็นความสุขเล็กๆในหัวใจของเราอาจจะมีอะไรบางอย่างรอบข้างที่เกิดขึ้นดีๆแล้วเราอ่ะไม่ทันสังเกตมันก็เป็นไปได้ไง นะเพราะฉะนั้น การสูดหายใจเข้าลึกๆอาจจะมีนัยสำคัญนะเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะที่ออมพูดไปเนาะ อ่ะใบสุดท้ายนะคะใต้สำรับที่ออมสุ่มไว้ให้ได้นะคะ เพราะเพราะว่าอะไรที่ออมพูดอะเพราะว่าอย่าลืมนะ ว่าเราไม่สามารถนะคะที่จะทำให้ทุกคนนั้นพึงพอใจในตัวเราได้ นะคะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายอยากจะบอกว่าพวกเราแตกต่างกันน่ะ หลายสปีชีส์หลายสายพันธุ์นะคะไม่มีทางเลยค่ะที่ ที่เราจะเป็นเหมือนกันหมดเราไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันเราไม่ได้เกิดมามีบล็อกเดียวกันเราไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาเหมือนกันเราเรามีความแตกต่างกันอยู่แล้ว นะคะเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมนะคะวิธีคิดทัศนคติเราไม่ไม่ไม่เหมือนกันและนี่คือความสวยงามของโลกใบนี้นะคะความสวยงามของโลกใบนี้คือมีอะไรที่มันแตกต่างกันแล้วมันก็เอามาแมทชิ่งกันเนี่ยแหละ เพราะนั้นจำไว้ว่านะคะ เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนนั้นพึงพอใจในตัวเราได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ พอเราได้แสดงความรู้สึกผิด ขอโทษหรือแสดงออก นะคะ ในทิศทางที่แบบเรารู้ตัวเราเองนะคะ ว่าว่าเราก็มีส่วนผิดอะไรก็ตามอะนะคะ ก็ให้รู้ไว้ว่าไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ เนาะอาจจะเป็นผลลัพธ์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่สามารถที่จะให้อภัยเราได้ เขายังดูเมินเฉย เขายังดูไม่ไม่ซาบซึ้งกับการกระทำที่เราไปแสดงออกนั้นอะไรเงี้ย มันก็ไม่เป็นไรไง นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงขึ้นมาเนาะสูดหายใจเข้าลึกๆ ก็คือแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเนาะก็ให้เราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองให้เป็นด้วยค่ะ นะคะเนาะว่าเนี่ยต่อให้เราทำดีที่สุดแล้ว เราก็ไม่สามารถ นะคะที่จะทำให้ทุกๆคนพอใจในตัวเราได้ นะคะ เอ่อต่อให้สมมตินะ เราทำอะไรกระทบกระทั่งคนอื่นได้น้อยที่สุดแล้วอะแต่เชื่อไหมว่าคนดีที่สุด ก็ยังไม่อาจถูกใจใครทุกคนได้นะคะ อย่างพระพุทธเจ้าเองก็ มี มีคนไม่ชอบท่านเยอะใช่ไหมนะใครก็ตามอะที่เป็นฮีโร่อะนะคะ มันก็มักจะมีศัตรูหรือมักจะมีคนไม่ชอบเสมอละค่ะ นะคะมันมันมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ นะคะเพราะฉะนั้น keyword สำคัญที่จักรวาลอยากจะให้ทุกๆคนได้รับรู้ในวันนี้คือนะคะ ไม่มีใครถูกใจหรือว่ารักเราทุกคน เราไม่สามารถเป็นที่รักให้กับคนทุกคนได้ แต่เมื่อนะคะเราอาจจะเผลอไปทำอะไรบางอย่าง นะคะ ให้ใครบางคนหรือหลายหลาย ๆ คนไม่พอใจในตัวเราก็ลองขอโทษให้เป็นแสดงออกซึ่งความรู้สึก ว่าเรารู้สึกผิดให้เป็นด้วยนะคะ ขอโทษให้เป็นแสดงความเสียใจให้เป็นด้วยนะนะคะ แล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเราเอง อยู่กับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เป็น นะคะ ถ้าเรานิ่งพอเราจะได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วการที่เราได้แสดงออกออกไปเหล่านั้นน่ะ มันทำให้มีอะไรบางอย่างดีๆเกิดขึ้นนะนะคะ ถ้าเรารู้จักสังเกตนะนะคะเนาะนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปค่ะดำเนินชีวิตต่อไป นะคะ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เป็นไม่ใช่สิ่งที่ฝันเนาะแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเราก็ทำตัวเราเองให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นะคะ ต่อไปนั่นเองนะนะคะแล้วก็ลัคนาที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้เพิ่มเติมนะคะ ราศีเพิ่มเติมก็จะมีปีมะเมียปีม้านะคะ ปีมะเมีย ปีม้านะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะเนาะก็ฝากเอาไว้เล็กๆน้อยๆในวันนี้สำหรับข้อความจากจักรวาลถึงเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์เนาะก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะคะ อันไหนที่ไม่พอใจไม่ชอบใจก็ปล่อยผ่านไป นะคะ วันนี้หมอออมก็จะลาไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย